คลิปวิดีโอในวันนี้เราทำการให้ Akinator มาลองฉากกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้มาดูว่าเขาจะทายถูกหรือเปล่านะครับคลิปวันนี้เป็นไงไปดูได้เลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมถึงพันไลค์หน่อยนะครับสำหรับ Akinator part ต่อไป โอเคมาต่อไปครับผมคนธรรมดาบ้างต่อไปเราจะเอาแนวแบบที่มันดู deep dark นะครับนั่นคือผมอยากจะได้เป็นอะไรที่มันดูแบบมีมของประเทศไทย deep dark กันหน่อยนะครับริคาโดไมรอสกันนะริคาโดไมรอสผมว่าอันนี้น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันไม่รู้มันอาจจะรู้จักก็ได้มาเริ่มมาเลยมีสองขาไหมมีสองขาครับอยู่ประเทศคุณหรือเปล่าไม่อยู่ครับริคาโดไมรอสเกี่ยวฟุตบอลไหมไม่น่าเกี่ยวนะครับเป็นผู้หญิงไหม ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้หญิงครับอายุมากกว่าสี่สิบผมอยากรู้ริคาโดไมรอสตอนนี้อายุเท่าไหร่วะริคาโดไมรอสตอนนี้สี่ห้าเฮ้ยมากกว่าสี่สิบว่ะใช่ครับอยู่ในอเมริกาอยู่อยู่ที่ไหนอะอยู่บราซิลไม่ไม่ไม่ใช่อยู่อเมริกาอยู่บราซิลอะตายยังยังไม่ตายครับแม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการเมืองครับผมเป็นนักแสดงไหม เขาไม่ใช่นักแสดงอ่ะเขาเป็นนักเต้นอ่ะเออไม่ไม่ใช่นักแสดงแล้วกันนะรู้จักคุณพิเศษไหมไม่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 รู้จักครับเป็นคนยุโรปไม่บราซิลไม่ได้อยู่ยุโรปเป็นมุสลิมไม่น่าใช่นะ อยู่ในหนังสือไม่ได้อยู่ในหนังสือครับไอ้น้องอยู่พ่อมึง เหี้ย พ่อมึงมามาดูกันว่าเขาจะถ่ายไม่ไม่เน่ได้หรือเปล่าไปเป็นยูทูบเบอร์ไป เราอะ record วิดีโอภาษาอังกฤษไหมไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษครับโอเคมาผมว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ไม่เต้นไม่ใช่คนไทยไม่ไม่ได้ทำไมครับไม่ไม่เน้นไม่ทำไมครับไม่ไม่เน้นเป็นมุสลิมไม่ไม่เน้นไม่ละหมาด โอ้ shit ไม่ไม่เน้นมาจากบอลคัน no โอ้ไม่ไม่เน้นเป็นคนยุโรปไม่ไม่ไม่เน้นเป็นคนอเมริกาเปล่า no ไม่ไม่เน้นไม่ใช่คนยุโรปไม่ไม่เน้นเป็นคนอเมริกาคนอินเดีย no ไม่ไม่เน้นไม่ใช่คนอินเดียจ้าไม่ไม่เน้นทำวิดีโอเกี่ยวกับเกมไม่ไม่ไม่เน้นไม่ทำเกี่ยวกับเกมไม่ไม่เน้นอยู่ประเทศคุณใช่ครับตอนนี้ไม่ไม่เน้นอยู่ประเทศผมไม่ไม่เน้นอยู่ในกรุงเทพใช่ไม่ไม่เน้นอยู่ในกรุงเทพไม่ไม่เน้นมีตาสีฟ้าสีฟ้าวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรูปตาแดงซะเลยดิ ตาฟ้าวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตาสีฟ้าหรือเปล่าผมก็อู้สีฟ้าสีฟ้าโอเคโอเคไม่ไม่เน้นตาสีฟ้าไม่ไม่เน่มีคนติดตามมากกว่าสิบล้าน subscribe โอ้ใช่ใช่ โอ้นี่เลยไม่ไม่เน่สวัสดีครับผมไม่ไม่เน่ชีสมันรู้ว่ะไอ้น้องโหดเกิน ครั้งนี้ผมจะลองทายเจ้าคาปิบาร่าดูนะครับคือจริงๆตอนนี้ footage ไม่พอแหละผมก็เลยต้องอัดเพิ่มมาคาปิบาร่าคาปิบาร่ามีอุ้งเท้าไหมผมว่าน่าจะมีนะครับไป yes เป็นสัตว์เลี้ยงไหมอืมเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่ามันมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงได้นะเจ้าคาปิบาร่าเนี่ย มันเห่าไหมผมไม่เคยเห็นมันเห่านะจริงๆมันพูดมีมันร้องเหมียวไหมก็ผมก็ไม่เคยเห็นมันร้องเหมียวมีหางยาวไหมผมว่าคาปิบาร่านี่หางไม่ยาวนะมีหูยาวไหมเออไม่ไม่ไม่หูไม่ยาวตัวใหญ่กว่าแตงโมไหมใช่ครับมันตัวใหญ่กว่าแตงโมครับสีน้ำตาลหรือเปล่าเฮ้ยผมว่ามันเริ่มรู้อ่ะใช่สีน้ำตาลครับคุณสามารถที่จะหยิบมันด้วยมือเปล่าได้หรือเปล่าไม่อะไม่สามารถทำได้อาศัยอยู่ในต้นไม้หรือเปล่าไม่คาปิบาร่าไม่ได้อยู่ต้นไม้มันคำรามไหมผมเคยเห็นมันคำรามแต่มันแบบ ส่วนใหญ่มันมันไม่ค่อยคำรามใครมี pattern อยู่บนตัวมันไหมก็คือแบบลวดลายบนตัวไม่อะมันเป็นสีน้ำตาลเป็นแบบขนทางมะพร้าวไม่มี pattern ดีกว่าใช้ในการล่าสัตว์ไหมไม่ครับกะปิปลาร้าไม่ได้ใช้ล่าสัตว์ใช้ในการอาหารกะปิปลาร้าใช้ในการอาหารด้วยหรอวะไม่แล้วกันมีแบบขีดที่หางไหม stripe on its tail โอ้ไม่นะมีพุงขาว white belly พุงขาวเหรอใช่ผมว่ากะปิปลาร้าพุงขาวปะมาผมจะดูพุงของเจ้ากะปิปลาร้ามันก็ไม่ได้สีขาวมันก็แบบมันก็เป็นพุงเหมือนพุงหมา เออไม่แล้วกัน นี่กะปิปลาร้าเฮ้ยมันเดากะปิกะปิปลาร้าถูกแล้วสุดยอดใช่ครับโอ้โหแพ้ว่ะไม่แม่นผมแพ้มาผมจะลอง Akinator ทายตัวนี้ดีกว่าเป็นตัวละครในพัสโวครับผมอยากให้มันทายเจ้าริกกี้เพื่อนรักอ่ะมาดูว่ามันจะทายริกกี้เพื่อนรักได้ไหมตอนนี้มามีจริงไหมไม่มีจริงครับอนิเมะมันเรียกว่าอนิเมะได้ป่าวะได้แล้วกันนะอนิเมะผมสีดำไม่ครับไม่ใช่ผมสีดำเป็นผู้หญิงไหมไม่ใช่ผู้หญิงผมว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรู้จากริกกี้เพื่อนรักแน่นอนนะใช้ดาบไหมริกกี้ไม่ได้ใช้ดาบเลยมันจะใช้ใช้โล่กัปตันอเมริกานะแย่ไหมจริงๆมันเป็นคนไม่ดีไหมก็มันก็ถ้าเกิดตามเรื่องมันก็เป็นคนไม่ดีนะแต่แค่มันไม่ดีจากการ ทุกตัวตัวร้ายทุกตัวถูกสั่งสมมันจะไม่ดีเป็นปีศาจไหมไม่ครับริกกี้เป็นแมลงสาบผมสีบอล ไม่อะไม่ไม่น่าบอลเท่าไหร่เป็นมนุษย์ไหมไม่ใช่มนุษย์ครับริกกี้ไม่ใช่มนุษย์มีผมไหมไม่มีผมครับริกกี้ไม่มีผมมาจากดราก้อนบอลไม่ใช่ดราก้อนบอลครับมาจากโจโจ้ไม่ใช่โจโจ้ครับมาจากเกมไม่ได้มาจากเกมด้วยมีหางไหมไม่น่ามีใส่เสื้อไหมคือมันมันก็ใส่เสื้ออยู่นะบางทีอะใส่ก็ได้มาจากนารูโตะไม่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 บินได้ไหมใช่มันบินได้เป็นเกี่ยวกับกระดูกไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกระดูกเลยเป็นคุณครูจริงมันเป็นได้ทุกอย่างถ้ามันอยากปลอมตัวไม่แล้วกันเป็นเอเลี่ยนเออไม่ใช่มันเป็นแมงสาบเป็นตัวละครที่ผู้หญิงโอ้ไม่ไม่เกี่ยวกับพวกผู้หญิงผู้ชายเลยลิกกี้มันไม่มีเพศบอกว่ามาจากโบคุโนฮีโร่ไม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 ่อายุมากกว่าร้อยปีมันเกิดมาแป๊บเดียวเองลิกกี้อ่ะถูกควบคุมโดยบางคนไม่มันควบคุมตัวเองมาจากวันพีซไม่ได้มาจากวันพีซ งั้นเอานี่ไปเลยเออหลอดมอมองกะโอเวอร์ลอดเออไม่อ่ะไม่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 ใช่ไม่ใช่ผมจะลองตอบ no ไปนะครับเพื่อไม่ continue มาเรามาดูกันคือคือมันไม่มีเลยเว้ยอ่ะ not in list ผมจะลองตอบริกกี้ดูนะฮะผมไม่รู้มันจะรู้จักหรือเปล่าริกกี้ริกกี้แรปเปอร์ริกกี้ singer ริกกี้ pointing cricket เอ่อริกกี้มันมันไม่น่ารู้จักริกกี้ไอ้เจ้าแมงสาบเพื่อนรักนะโอเคถือว่ามันพ่ายแพ้ไปนะครับ Akinator ไม่รู้จักริกกี้เพื่อนรักแหมออกจะดัง ถ้าเป็นตัวละครในเกม MOBA นี่ผมไม่รู้มันจะรู้จักหรือเปล่าเนี่ยเอาจาก อาร์ วี ก็ได้นะตัว อาร์ วี main ผมที่เป็น main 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 ผมจริงๆนะไฮยาเตะไฮยาเตะนี่คือหนึ่งใน main ผมอดีตที่ผมเคยสมัยที่ผมยังเล่นอยู่มาเกี่ยวฟุตบอลไหมไม่เกี่ยวครับไอ้เชี่ยทำไมมี skin ฟุตบอลอ่ะมันมี skin ฟุตบอลอ่ะมันเกี่ยวปะวะไม่น่าเกี่ยวอายุมากกว่าสี่สิบไหมไม่ไม่รู้เอาตอบไม่รู้แล้วกันนะอยู่ในอเมริกาไม่ครับคนยุโรปไม่ใช่คนยุโรปครับถามเหอะว่ามันมีจริงหรือเปล่าใช้มือถือไหมไฮยาเตะดูดูดูไม่น่าใช้มือถือแต่ลองใช้มือถือเล่นหน่อยดิใส่เสื้อไหมใส่เสื้อครับใส่ใส่เสื้อมีจริงไหมไม่มีจริงครับ มาจากเกมใช่ครับมาจากเกมเราควบคุม character ตัวนี้ไหมใช่ครับควบคุมครับเกมมือถือใช่แล้วเกมมือถือผู้หญิงไหมไม่ใช่ใช้ดาบไม่ได้ใช้ดาบใช้ดาวกระจายใส่หมวกไหมมันมันมันใส่หน้ากากอ่ะมันเรียกว่าหมวกปะวะมันคือ mask mask อะเอาเป็นว่ามันก็คือหมวกแล้วกันหรือมันไม่ใช่ อาจจะแล้วกันอาจจะอาจจะเกี่ยวกับ Akinator ไหมไม่ไม่เกี่ยวครับเป็นปลาดุกไม่โว้ยมีผมไหมมีผมเฮเตะมีผม ใช้ปืนไหมโอ้โหไม่ไม่ใช้ดาวกระจายได้ buff จากม้าไม่เกี่ยวโว้ยดูนั่นคืออะไรวะเนี่ย ต่อสู้ไหมใช่ครับเขามันเขาต่อสู้ครับใช้เวทมนต์ไม่ไม่ใช้เวทมนต์ครับเกี่ยว Football Manager ไม่เกี่ยวโว้ยว่า Akinator รอบนี้เบาแล้วเบาแล้วฟานโก้โมบายลิ What the fuck กูท้อว่ะ <laughs> ไม่ continue ครับผมจะลอง search ดูว่ามันรู้จักฮายาเตะหรือเปล่านี่มาดูกันเฮ้ยมีอารีนาเวเลอร์อยู่นี่ไงฮายาเตะโอ้โห มีฮายาเตะว่ะแต่มันมันเทาไม่ถูกโอ้ มาคนสุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแมวนะครับคนสุดท้ายก็จะเป็นแมวนะฮะนั่นคือเฉโปครับแม่พูดแล้วก็คิดถึงเฉโปนะฮะไปดูกันดีกว่าว่าเฉโปจะรู้หรือเปล่า มา character รู้จักชื่อคุณไหมไม่รู้จักครับเดินสองขาไหมไม่เดินสองขามีสองตาไหมเฉโปมีสองตาเกี่ยวกับ Akinator ไหมไม่เกี่ยวมี super speed ไหมไม่น่ามีเป็นสัตว์ใช่เป็นสัตว์ครับเป็นหมาไม่พูดได้ไหมพูดได้พูดได้เฉโปพูดได้เป็นแมวใช่แล้วเป็นแมวมาจากอนิเมะไหมไม่ได้มาจากอนิเมะครับพูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษทำเกี่ยวกับเกมเปล่าเฉโปไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมไม่เป็นยูทูบเบอร์ใช่เชฟเชโปเป็นยูทูบเบอร์มาจากสโลวาเกีย What the fuck ไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่มาจากเคียวโอ้โหไม่ไม่ยิ่งแล้วใหญ่อยู่ในอเมริกาไม่อยู่คนยุโรปไม่เป็นสัตว์ have an animal ก็คือมันเป็นสัตว์อ่ะมันก็ต้องมันก็ต้องเป็นสัตว์อ่ะ animal คนไทยใช่ครับคนไทยใส่วิกไหมเชโปไม่ใส่วิกนะมีทูปักไม่น่าโกรธตลอดเวลาใช่พี่เชโปเขาดูโกรธตลอดเวลามีมือถือไหมไม่มีครับไม่มีมือถือนี่เชโป เฮ้ยมันรู้จักเชโปด้วยเหรอวะถามจริงกัน Akinator โหดเกินโอเคคลิปวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรอยากให้ทายใครคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเรามาทายกันเจอกันคลิปหน้า bye